ของขวัญวันวาเลนไทน์ คุณภรรยาซื้อให้นะครับ
กรอบนี่นะครับ
เรามาชมการประกอบกันเลยนะครับ ไปทีละขั้นตอนอันดับแรกติดดึงกาวสองหน้าออกเราก็ติด ดูเล็งดูว่ามัน ตรงกลางหรือเปล่า ตรงยัง ตรงยังน้อ ตรงยังช้าจังเล็งอยู่นั่น ติดสักที
แล้วเราประกอบนี่นะครับ
อีกอันหนึ่ง รูปนะครับ ติดข้างบนหัวนะครับ เพื่อที่จะให้มันโยกซ้ายโยกขวา มันก็เป็นเหมือนตัวดุกดิกดุกดิก น่ารักน่ารัก เสร็จแล้วครับ นี่ดุกดิกดุกดิกน่ารักน่ารักนะครับ
น่ารักจัง
แล้วก็ใส่ฐานนะครับ
แล้วก็ใส่ฐาน
มันก็จะดุกดิกไปมาซ้ายขวาซ้ายขวา ขอบคุณคุณภรรยานะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณครับ
Happy วันวาเลนไทน์นะคะ สามี รัก
ลาครับ